การตั้งค่าวิธีการ Defrost กดปุ่มเซตกับลูกศรลงค้างไว้ พร้อมกัน ปล่อยมือกดปุ่มเซตกับลูกศรลงค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง จนหน้าจอปรากฏข้อความ พี อาร์ สอง แล้วปล่อยมือ แล้วกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงเพื่อเลื่อนหาข้อความ tdF เมื่อเจอข้อความ tdF ให้กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง และกดเลือกเป็น EL หรือ in EL หมายความว่า Defrost เป็นฮีตเตอร์ไฟฟ้า หรือ in Defrost แบบ Hot Gas เมื่อได้รูปแบบการ Defrost ที่ต้องการให้กดปุ่มเซตยืนยัน